ครับ เป๊ะ
เป๊ะ เอาเลย เอา เอา
เป๊ะจังได๋เดี๋ยวนี้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ง่ายๆ ไปทางปลาย
ขอให้รวย อยู่เย็นเป็นสุข มั่นคง
งาไม้ตากเด้อ จะเอาเด้อ งาไม้ตากจะเอาเด้อ
เออ เอาไป
เอาจุกูหมูสีนี่บ่
บ่เอา
ดีๆ คือหางนาคนี่บ่
บ่เอา
งาไม้ตากหอยถุงเงินทองคำนี่บ่
บ่ นั่นล่ะมัก นั่นล่ะมักแท้
เออ คือบ่ว่า
เออ เอาหม่องนี้ละ โอ้ย หอยหลับสาม
เอา อยู่ดีมีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ คำคูณ คำคูณ
บายศรีเพิ่นคือบ่ใส่แน่ บายศรีเพิ่นหั่น
รถ 10 ล้อบ่ได้พ้องกันได้เนาะ
จ้า เจอได้อรไทยเพิ่นเสียง
มาเด้อ มาเด้อ
จ้า จ้า จ้า
สุขภาพนำก็ให้แข็งแรงเด้เนาะ อยู่เป็นสุขตัว
แรกแล้วผู้อยู่ก็หอนให้ยืนสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีแฮง ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
เออ ของเนาะ เออ
เออ ตื่นเช้าให้ได้เงินแสน แสนเงินขึ้นให้ได้โชคให้ลาภ
200,000
ไม่เจ็บไม่จน ไม่ป่วยไม่ไข้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ห้ามอยู่ทั้งคุณหมดเดียวนี้
ห้ามออนไลน์ ห้ามทางออนไลน์
ห้ามอยู่ทางโน้นเหรอ ห้าม
ท่านก็จะเป็นเหล่านี้เนาะ
แซวนิดๆ เหรอ
เราหลาเพื่อน
แล้วทำไมไม่มา
แล้วทำไมไม่มา
ให้เพื่อนนี่ละ ให้เพื่อนผ่านแม่ฮะ
บ่ได้หดบ่
โอ้ ยังอันนี้ นี่เสาเดียวนี่แหละ นี่แหละ โอ้ย สังโฆ ว่าจะดีๆ ด้วย พากันลงโขกนี่ว่า แล้วก็น้องไปดีเหลืองเด้อ
ขึ้นอะไรเฮ้ยเนาะ อย่าโคได้นี่
เอาบ่อนงัวแม่ลายนี่บ่ เอาบ่อนปลายขาวยองนี่บ่ เอาบ่อนจุ่มของเก่ากำนี่บ่ เอาบ่อนอยู่ดีมีสุขนี่บ่
ธุสาธุ
เออ
ทำอีกก็ได้ครับยังไงมันเนี่ยบ่
ไว้เสามาอีกทางนี้ก็ได้จังมาถึง
อยู่ดีมีสุขความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้เจริญเจริญ
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
ก็มีความสุขพ่อ รวยบ่มีความสุขเอาไปหยัง
สองอย่างรวยมีความสุข
ต้องมีความสุขสุดท้าย
แหละน้ำหอมเฮา
มีแต่ผู้หักหอมเด้
ด้วยครับ
หลัง มีแห้งมีความสุขความเจริญ
ก็นั่นเด้ อักนั่นเด้สัน
งานลูกค้า
อักเพิ่นเอาของเพิ่นค่ะ
โอ้โหตัวนั้นที่นักเตรียม
แม่นจ้ะ
เตรียมเรียบร้อย เตรียม
แม่นเตรียมมาเผื่อไว้
พร้อมทุกอย่าง เพิ่นว่าบริษัทต้องพร้อมทุกอย่าง
ด้วย คุณนุ่นหาพด
ย่างขามก็บ่ได้เลย
จานลมเนี่ย
ไปทางไหน
ถ้าข่าวร้ายก็ยังเคลื่อนดูหลาย
เขาจะเคลื่อน
เออบ่เคลื่อนใจ
เอาใกล้ๆก็ได้
นั่นก็พ่อ
ใกล้ๆก็ได้
ไอ้อย่างมากยัง
ได้ผลคือกัน
เจ้าเอาก็ได้
มีหยังดอกย่าน
เออนี่
จากต้นคนไปหาปลายได้
หัวตกหลุมไปให้เรียบร้อยได้เออ บ่แห้งเลย
คือยากเติบอยู่เนาะค่ะ
ร้อยล้านพันล้านแล้ว
ได้แต่ผู้อีกผู้หนึงมาเออฮอต ผู้ที่อยู่น่ะ
เอาเร็วเดี๋ยวสิดีเอา
ออกได้เฮา
ร่มเย็นเป็นสุข
เอาคนบ่เป็น
คนบ่เป็นสัตว์
คนนั้นคนยืดออกนี่ มันยืดแหละ
โดยเฉพาะงวดนี่ละ
เออ
มีแต่พวก
เอาจ้อๆนี่ละ
โอ้
ได้อยู่
ไอ้เขตตาสะนี่แหละ
จ้อๆนี่ละ
ที่รักเว้ยที่รักที่รักเจ้าเสือ
อ๋อเจ้าหัวโดดหัวก่อน คอยบ่ยากเข้าเดียวกินอยู่
ไอ้นี่เอาเลยชาวบ้านนี่เนาะ เออ
ไปประลอบเข้าไป หด ก็หด ไปหด
มนตรีบอกว่าเอาให้ได้ค่าแรงค่าบ้านเลย
เอาคือไป ไปดู
ถ่ายยอดเสาก่อน
ตกหลุมลงหันเลย แล้วกันเลย
ยายสำฮัลโหลพี่รวยสิเว้านำ
โอ้
โทษโทษเด้อพี่น้อง ค่ะ
เอาจังไดเนาะ
เอาเขาเต้าหูโหลดอ่ะ
เออพันคูณพันไปเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้อีหยังเนาะ
โอ้ให้แล้วคนให้ถูกต้องแล้ว จ้าจ้าจ้า จ้า
โอ้ยแข็งแรง
หัวยองอยู่อะไร
ลูกพี่แข็งแรงนะ
บ่ต้องเอาสุดก็ได้ดอก
เออท่านตัว
จุด
ไปดีๆเด้อ แม่ต้องสูงนะฮะ
ตัวนี้แหละสำคัญ
มา
กลับวันนี้เลย
อย่าไปอย่าไป
จะกลับแล้ว
อะไรหดปาก
ตัวนี้แหละสำคัญแล้ววันที่หนึ่งนี่แหละ
ท่านผู้ใหญ่
เดี๋ยว จะพาไปขาย่อเสาก่อน
เดี๋ยวจะไปส่งหลานที่นนทบุรีอีก
บ้านหลังนี้
ไปแล้วเรียบร้อย
ความเจริญ
ภารกิจยิ่งกว่านายก นายกรัฐมนตรี
กำลังมายกเท้าแต่เดียวนี่ค่ะ
ใครจะมาทำลาย ผู้หลานเมืองก็บ่ได้ ความสุขความเจริญ ซื้อเลข
โอ้ยก็ว่าแล้วเนาะ
ได้เงิน
ถือซื่อๆยังบ่ทันว่าได้เด้
จ้าจ้าจ้า
ต้องถูกด้วยได้เงินด้วย
โอเคที่
ยังแมง
บ้านหลังนี้ไปอยู่ก็ให้รวย ร่ำรวย รวยปัญญา รวยทรัพย์รวยสิน
เงิน
รวยความสุข
ดูที่เงินเงินในกระเป๋าถ้ามัน
อยู่ในมีแห้ง
ตึงๆก็จะมาถ้ามันไม่ตึงก็มาไม่ได้
แต่ถ้าเจ้าไปลืมหา21งวดมื้อนี้
กระเป๋า
เจ้าสิสวดเด้อ
กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเด้อสิบอกให้
เอานี่ลงไปข้างหลัง
เออ
สาธุ
อ่ะไปมา
แมงแมง เอาใส่
สองเสา
เอาไปไปมันจะเอาตัวใหญ่ใส่เสาเอกนะ
โอ้
เสาเอกเสาเอกอยู่มอง บ่เสาอันแรกเลย เสาแรกมันบ่ขนาดเสาเอกเนาะพี่ค่าเสาเอกอัน หลุมพอดีเพิ่นลงอ่ะ บ่ค่ะ
เอาเมื่อกี้
ของเสาเอกเนี่ย
ดูดิ อากาศก็ดีไม่มีอันนี้เลยดิ บรรยากาศก็ให้
เอาให้มีอีก
อากาศก็ดี แดดก็ดี ฝนตกก็ดี
เมื่อไรเมื่อไรนี่คือจะยก
อันนี้กองเล็กๆนะใส่กัน
เอาไปใส่ มาดิ
มาซ้อมไปเนี่ย มาซ้อมไป มาซ้อม มาซ้อม
ยายแตง ไอ้อะไรนะ
มาซ้อมดู
น้องดาวติดต่อน้องเขาได้เลย
ไหน
หลังเล็กๆ
จะบอกคุยกัน
อันนี้แหละ
มารูปงาม มารูปงามแถว
บริษัท
เออ
เดี๋ยวคุยกับบริษัทหน่อยเด้
ไหน อ๋อ
จะให้สร้างแบบไหน
นะครับ
โน่น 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 คน อ๋อ อ๋อ โน่น โน่น น้องโอ น้องโอ เสื้อสีแดงนั่น
สีแดงเหรอ โอ้ย คนจัดงานสุดยอดจริงๆ นะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เจ้าของบริษัทเนี่ย
น้องสาวบอกค่ะ น้องสาวเพิ่น น้องสาว เพิ่นอยากเฮ็ดหลังเล็กๆ มั้ง
อยากเฮ็ดหลังเล็ก
ๆ เอาแม่เบิ่งต่อก็ได้ เขาต่อไปละ
เป็นไง พอใจหรือยัง
โอเค โอเค ขอให้รวยร่ำรวย อยู่มีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ
อ๋อ
โปรยเงินโปรยทอง โอเค
464
ครับ
เห็นหรือบ่ 464 เจอยัง
464 จุด ยกเลยบอกวันนี้หรือยัง
ยกเลยค่ะ
ยกเลย
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ
บรรลุ บรรลุ บัลลังก์ฟังสีสำคัญ
หกคน ใต้ทอง รัตนีกับรัตนา เอื้อย เออ บ่ภาษี ภาษีกับรัตนานี่เนาะ เอาบ่ อ่ะ
เอาบ่ได้ เออ
โอ้ย มันหนักแท้
เอาลำเสารวย อ้าว
ก่อนจังยกจังไป อย่าไปย่าง
ไป
เอ้า เอาไปไหน
นั่งลง เออ เดี๋ยววิ่งได้
โอ้ ทางไหน
ไว้พี่จะเถียง
ทีมงานมีหลายอยู่แต่ว่ามันไกลตื่นบ่ทันมันยกเสา ค่ะ ไกล100 กว่าโลนู้นมา
เนี่ยอุบลเนาะ
แม่นจ้ะ
ผมมาตั้ง
ร้อยหมดแล้วเนาะ
ผมมาตั้ง500 กิโลยังบ่ไกลเลย
บ่ไกลป่ะคะ
บ่
มาจากกรุงเทพป่ะคะ
ยังไม่ให้พี่
จากอะไรเลยจากชัยภูมิ
ไปแล้วครับ
บ่ได้อยากเศร้า
เบาเนาะ เขาที่มีใจพ่อก็ดีละ
ย่อกันเจนว่าบ่ของอันนั้น
บ้านกินง่าย
บริษัทศรีสะเกษก่อสร้าง
บริษัทนี่บ่ ว่าเฮ็ดหลังนี่แล้วก็เฮ็ดบ้านผมต่อเลยเด้อ
บริษัทเนี่ย เฮ็ดดี
นี่แหละผมก็สิเอานี่ละเอานี่กันนี่ละ
พอดีค่ะ
งวดนี้ละงวดที่ฮอดนี่ละงวด
วันนี้นะครับเนาะ
โอ้วันมื้อแรกนี่
ถ้าสั่นกระต่อเด้อสั่น
เดี๋ยว
ต่ออายเด้อต่ออายเด้อ
เออสิทำสัญญาต่อได้เดี๋ยวนี้
เออมื้อแรกนี่แหละ
เอาเบิ่งงานซื่อๆนี่ว่าเออเป็นจังไดนี่
ศึกษาไว้
ศึกษาไว้
แกนึกว่าเราบ้านให้ลูกน้อง
เสียมีหลวงไม่หน่อย
ลูกน้องเล่นไกลเลยนะ
โอ้ย
บอกหามีเหรอคะ
นี่ดิแถว
แถวนี่
เท่านี้ก็ยังบอกเลยเที่ยวมือ
ไฟอยู่ได้ดอกค่ะ
ไฟสะดวกเรียบร้อย ของน้ำไม่โต
ผมก็สิมาเซาอยู่คือกัน
เอาเซาอยู่
นะเที่ยวหลาย
มาเนี่ยอยู่เท่าใดเท่าใดเนาะ
เนี่ย
ล้างละพัน
สร้างสร้างครับบริครับเนี่ยของอะไร
ให้คนเจ้าเที่ยวเว้ยเพื่อที่หอดมือ
ไปบ่ว่านะ
เพื่อที่แล้ว
ค่าน้ำมันเอามาซื้อกับข้าว
นี่หนีสบายเนาะ
ย่างอยู่ตัวเนาะค่ะ
โอ้ยย่างครับผมว่าสามห้อง
ยังเบิดมันบ่มีผู้เช่าแล้วเดียวนี่มีอยู่ห้องเดียวค่ะ
ที่จอง
เดี๋ยวมีหมดเลย
หน้ามามันจะบ่ได้
เขาเช่าให้ของบ่
เออเขาเช่าให้ของ
เออเขาให้ของเขาไปเฮ็ดงานอยู่ไสแล้ว
เขาสิบ่เซาเขาเซานิยมเบียร์ลาวเนี่ยก็เลยผมมีคนมาเซา เรื่องของเรื่องอะ
บ่เป็นน้ำบ่เป็นน้ำมันตะกบออกบ่
โอ้โหเนาะ
ของขังได้หัน เขาว่าเนี่ย
เคยใช้บริการบ่เว้าเรื่องจริง
นิยมแล้ว เศรษฐกิจบ่ดีเขาบ่นิยม
บ่นิยมเมียแล้วเลย
ความจริงคือความจริงว่านั่นน่ะ
เคยบ่โอ้คือบ่เคยวะ
โอ้ยใช่มันต้องเคยด้วยบ่เคย
เดี๋ยวบ่ เดี๋ยวแล้วบ่
นั่นแหละครับ
อันนี้ห้อยบ่ อันนี้หาห้อยก่อนแล้วก็ได้
แล้วแล้ว ยกบ่บัดนี้ยกบ่
พร้อมแล้วบ่
มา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 
เอาบ่บาดนี้
มาพี่น้องมา
เออหนึ่งสองสาม
ความนี้โอ้ยจะเป็นดีครับ
เอา
ไม่ขออะไรมาก ของวดนี้แค่ให้ได้จ่ายค่าบ้าน เออ
คุณหอนว่ายังน่ะ
มาทางสองหนึ่ง
บ่ได้ ดีมันบ่ได้เอาไปใส่
มันอยู่ว่าตา
สาวแบบเสียนไปไหนมึงเลย
เอาว่าวังรวยก็ต้องบ่ได้มันเลย บ่มีนี่อาจารย์
บอกว่าหลายตัวเลยนะ
464 44 ก็ 46
เอามันบ่ได้สามตัวสองตัว
464
อ๋อมัน
ยายยาย
จ้า อันนี้บ้านแม่ค่ะบ้าน
จ้า เพิ่นอยากให้มาเพิ่นอยากให้อุ้มเพิ่นมา เพิ่นอยากลงมา แทนใจตา เรียกตาเร็ว ตา เรียกตาไปรับไป ตารับหน่อย
ตารับหน่อยเลย แม่ถ้าเรียนลูกก่อน เจ๊อะไรก็ว่างเลย
ได้
ครับ
เจ้าอ่านเด้อ พวกค้าดีอ่านพวกค้าหลวยอย่าเอาไปเถอะ มันบ่ดี
เอา
เออ ของบ้าน บ้าน
ร่ำรวยอันสองอันครับ
อย่ามีอุปสรรค อย่าว่าฝนอย่าตกเด้อ อย่าว่าเด้อ
ไปฝนตกก่อน
ไปดูหลังคาก่อน
รวยฮอดผู้อยู่ผู้สร้าง รวยเบิดซุคน รวยเบิดซุคน
กันเพื่อนหนาแล้ว
เฮ็ดอีหยังก็ให้ขึ้น
ไอ้อยู่นี่ก็รวยเบิด
อย่าขึ้นตั้งแต่น้ำมันหลาย ชีวิตก็ให้รุ่งโรจน์ได้เด้อ เตรียมรักเตรียมทุกข์บ้านนั้น
แห่ไปแล้วบ่หันสิให้โลดฮะ อายายติ๊ง
โอ้ย สิบ่เป่าสิบ่ มื้อนี้สิบ่เป่าสิบ่
คือลือเลยบ่ น่ะ
มัดก็มัดพอกันพอดีเลย
เออ เงินความพอแล้วเนาะ
งอกเงย อันนี้สัญลักษณ์ของการงอกเงยดิ
ความอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวยังบ่พอเดี๋ยวนี้
ปลูกอิหยังก็ให้งามในบ้านนี่ก็ได้ บริเวณบ้าน
ความ
เตรียมหลักบ่หันว่า เดี๋ยวสิบอก อย่าไปเข้าใจผิด อย่าเพิ่งไป ดอน คำว่าเตรียมหลัก บ่แม่นว่าให้เอาเพิ่ม ให้ฮักผู้เก่าได้ฮักอย่างมั่นคง
มีมุกหยอด
เอาได้แต่ผมนี่ละ
เตรียมสุข
เอ้า
เอาได้แต่ผมนี่บ่ เจ๊ของกูตัวเอง
หยอด
สนับสนุน
หยอดมุกเรื่อยๆ
ดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามา ได้พึ่งพาอาศัย
เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกินหยังก่อน
ท้อง
เริ่มกินข้าวก่อน
พี่คะ ไอ้รบกวนถ่ายรูปให้มันได้ขายอยู่ข้างหลัง มาถ่ายนำกันได้หลายเลย
พี่น้องมาทานมา
ถึงที่นู่นละ
ยายมา
คือไปกินข้าวนำกันพุ้น
ยาย ยาย มา มาซักหมวกกับเพิ่นเนี่ยมา
เก็บไว้เด้อ เฮ็ดหลังนี้แล้ว ปีหน้าเฮ็ดบ้านผมต่อเนาะ
มื้อแรกเลย มื้อแรกเลย
เบอร์ เดี๋ยวสิให้เบอร์
ถ่ายยอดแสง
ปีหน้าอยู่บ่นี่เพิ่นเฮ็ดจังหวะบ่หวาน
บ่
มา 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 ฟังนะ ถ่ายนำกันมา
อยู่ว่ากึ่งกลางตรงเสานี่ครับ
มาซักหมวกมา
ขอกันเลยค่ะ
มาถอดรูป ถอดรูป
แม่มา มา ยาย ยาย
ล้อม ล้อม ล้อม
ล้อม
มาซักรูป
ถ่ายรูป
เห็นหมดไหมล่ะ เห็นหมด โอเค
มา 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 เสา
มา มา เอาผู้เฒ่าเข้ามา เฒ่า 100 ปี
เจ้าเด้อ เจ้าของอะมา
ยัง ยัง ยัง
มันตีเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราสลับกัน
รับอะไร
มาเลยค่ะ มา มา
จับ
บ่บังใครดอก
เห็นบ่
ครับ เห็นอยู่ครับ ผมนับหนึ่งสองสามครับ หนึ่ง สอง สาม
ขอยกโป้เลยนะคะ
ยกนะครับ ยกโป้ ยกโป้ครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย มินิฮาร์ทว่ะ
ได้ ยกได้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่